ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปดูดวงทำนายเสี่ยงทายไพ่ทาโร่นี้ผมจัดทำขึ้นโดยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินไม่มีผู้ช่วยไม่มีลูกศิษย์ใดๆผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นไม่มีการทักหาไม่มีการชวนทำบุญชวนลงทุนขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าเชื่อคนง่ายและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องเนื้อหาวันนี้กันก็เราก็จะมาทำนายทายทักเสี่ยงทายกันเพลินๆด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับนะการเสี่ยงทาย random กันเช่นเคยการเสี่ยงทายทำนายทายทักของช่องเราของคลิปผมนี้จะอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมตามเนื้อหาตำราสากลนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ผมเลือกที่จะใช้ไพ่ทาโร่เพียงหนึ่งสำรับเท่านั้นคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับกับการ random ในวันนี้นะเราจะมาดูกันเสี่ยงทายกันในหัวข้อสบายๆนะครับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคย เสน่ห์ของการเสี่ยงทายคือผมจะไม่ได้ชี้เปรี้ยงไปว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะแต่เราจะมาลุ้นกันว่ามีโอกาสเกิดเรื่องใดๆขึ้นบ้างและมันจะเกิดขึ้นหรือไม่นี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทายนะครับวันนี้เราจะมาเสี่ยงทายกันในหัวข้อที่ว่า คนขี้อายกำลังรวบรวมความกล้ามาจีบคุณ ใครหนอใครกัน เรื่องความรักความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใสๆสบายๆดังกล่าวนะครับ ดูได้ทุกท่านไม่มีพิษไม่มีภัยเพลินๆฟังเป็นเรื่องเล่าก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางชีวิตก็ดี ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห ราชินีเหรียญเอ้ยเอ้ยเอ้ย Queen of Pentacles ใบแรกมาก็เศรษฐีเลยนะครับไพ่ใบนี้ความหมายตามตำราสากลว่าไว้ราชินีเหรียญปรากฏเมื่อไรก็ตามแต่ผู้ที่จับได้ใบนี้ผู้ที่เสี่ยงทายได้ใบนี้รวมถึงคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ณเวลานี้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนรวยคนที่รวยจริงนิสัยรวยนิสัยดีนะครับประมาณนี้มีความเกี่ยวข้องกับคนฐานะดีไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองเจ้านายหัวหน้าผู้ใหญ่หรือใครก็แล้วแต่หรือทำนายอีกอย่างได้ว่าตัวคุณเองมีดวงเศรษฐีดวงเศรษฐีไม่ได้แปลว่าหยิบไพ่ปุ๊บรวยปั๊บไม่ใช่นะแต่หมายความว่าคุณมีความสามารถในตัวเองมีช่องทางที่จะต่อยอดอาชีพการงานต่อยอดผลผลิตต่อยอดความสามารถไปสู่ความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วยความสามารถดวงราชินีเหรียญนี้ปกติถ้าไม่ได้รวยดั้งเดิมโดยมีมรดกปู่ย่าตายายก็จะเป็นคนที่ใช้ความสามารถในการทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริตด้วยลำแข้งน้ำพักน้ำแรงตัวเองแบบนี้ยังไม่ใช่ดวงโชคลาภเสียทีเดียวใครที่คาดหวังเรื่องโชคลาภอยู่ก็ เอาตามสมควรนะครับ อย่าไปโฟกัสเรื่องโชคลาภมากมาย ให้โฟกัสที่ความสามารถการใช้ความสามารถพัฒนาตนเองจะดีกว่าแบบนี้นี่คือความหมายที่ 1 ความหมายที่ 2 คุณมีโอกาสที่จะเจอคนฐานะดีเข้ามาเกี่ยวข้อง คนขี้อายคนนี้หรือเปล่าตามหัวข้อที่จะเข้ามาจีบคุณที่จะเป็นคนฐานะดีคำว่าราชินีเหรียญความร่ำรวยนี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องร่ำรวยล้นฟ้ามหาศาลแต่เอาเป็นว่าฐานะดีมีกินมีใช้สุขสบายก็เข้าข่ายราชินีเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะโอเค มาดูกันต่อและความเป็นคนธาตุดินของไพ่เหรียญก็เด่นนะครับ เรื่องธาตุเรื่องราศีนี้สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีไม่จำกัดนะครับ เป็นการเสี่ยงทายนี้ธาตุใดราศีใดก็ดูได้ทั้งนั้นนะ แล้วก็ โอ้โห The Lovers ขนลุกกันเลยทีเดียว The Lovers ออกมาใบนี้นะไพ่ความรักไพ่คู่รัก คุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งตามความเชื่อเลยนะตำราสากลว่าไว้ว่าใบนี้ออกมา 1 มีโอกาสเจอเนื้อคู่ 2 คุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง 3 ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ด้วยดีอะไรแบบนี้ อย่างแรกที่ทำนายไปคือคุณมีโอกาสเจอคู่รักเจอคนดีนะมีเสน่ห์เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตหรืออย่างที่ 2 ถ้าคุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งตามความเชื่อก็คือมนุษย์สัตว์วิญญาณเทพเทวดาตามความเชื่อ เรียกว่าเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เป็นที่รักของมนุษย์ก็ได้อะไรแบบนี้นะหรือสัตว์ต่างๆก็จะรักคุณลองสังเกตดูหมาแมวเวลาเจอตามท้องถนนอะไรมันมักจะเข้ามาคลอเคลียร์คุณแบบนี้หรือไม่คุณมีสัญชาตญาณบางอย่างที่ทำให้ทุกสรรพสิ่งรักคุณนะแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณมีโอกาสเจอคนน่ารักเข้ามาสานสัมพันธ์นะครับใบนี้ดี ประกอบกับราชินีเหรียญใบแรกเมื่อกี้ถือว่าเป็นช่วงดวงชะตาที่ดีมาก แค่2ใบแรกก็ดีงามขนาดนี้มาดูกันต่อไปนะครับเสน่ห์ของการเสี่ยงทายคือการเปิดไพ่สดๆนี่แหละ เราไม่รู้ว่าใบต่อไปจะออกมาเป็นอะไร และจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่ ย้ำนะว่าเราจะไม่ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่ทำ เรามาเสี่ยงทายกันไปพร้อมๆกัน โอ้โหห้าไม้เท้าของดีย่อมมีคนอยากได้เยอะห้าไม้เท้าชุลมุนวุ่นวายเลย Five of Wands ชีวิตคุณนะผมทำนายจากใบนี้ตำราสากลว่าไว้อย่างแรกเลยเอาเรื่องส่วนตัวก่อนคุณอาจจะเจอปัญหาบางอย่างที่เกิดจากภาวะมากคนมากความ คนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวแม้แต่การที่ต้องเข้าไปตกอยู่ในภาวะชุลมุนของคนอื่นปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อยกตัวอย่างเช่นมีเพื่อนสองคนทะเลาะกันต่างคนต่างเป็นเพื่อนคุณทั้งคู่เพื่อนสองคนไม่ถูกกันแล้วคุณต้องเป็นคนกลางแบบนี้ต้องไปอยู่ตรงกลางคนที่เขาทะเลาะกันคนที่เขาไม่ถูกกันทั้งที่คุณไม่เกี่ยวอะไรด้วยคนนี้ก็เพื่อนคนนี้ก็เพื่อนแต่เขาไม่ถูกกันเอ้าทำยังไงดี แนะนำให้ทำตัวให้เป็นกลางที่สุดอยู่ให้เงียบที่สุดถ้าเกิดภาวะแบบนี้อย่าออกความเห็นเข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นพิเศษนะครับให้อยู่ให้เงียบที่สุดถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงชิ่งได้ชิ่งหนีได้หนีเลยให้เขาจัดการกันเองกรณีที่มีใครทะเลาะกันอยู่อย่าเข้าไปเป็นคนกลางอย่าเข้าไปประสานกาวใจอะไรทั้งสิ้นมันจะเดือดร้อนถึงคุณนะครับประมาณนี้นี่คือความหมายที่1ส่วนความหมายที่2ในด้านความสัมพันธ์คือคนที่จะเข้ามารักคุณหรือแม้แต่ตัวคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนอยากได้เยอะใครๆก็อยากได้เป็นที่ต้องการของตลาดอะไรแบบนี้เป็นพิมพ์นิยมก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่คนขี้อายคนหนึ่งเป็นอย่างน้อยที่อยากเข้ามาสารภาพรักกับคุณเป็นไปได้ว่าฝั่งคุณก็มีคนจีบเยอะถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีใครจีบเลยสังเกตดีๆเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่ทำให้คุณไม่รู้ตัวนะครับนะประมาณนี้มาดูกันต่อนะครับน่าสนใจพลังงานวันนี้แล้วก็ ความที่น่าจะเป็นไปได้ จะเกิดอะไรขึ้นในลำดับถัดไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คนขี้อายรวบรวมความกล้าจะมาสารภาพรักคุณเขาจะทำสำเร็จหรือไม่เนี่ยโอ้โหหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands มีโอกาสที่คนคนนี้จะเกี่ยวข้องกับคุณในชีวิตประจำวันเรื่องการงานการเงินการเป็นหุ้นส่วนการเป็นบัดดี้การเป็นคนรู้จักการเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือแม้แต่การเข้ามาทางคนรู้จักการงานหน้าที่การงานชักนำพามาให้รู้จักกันแบบนี้เขาจะใช้บางสิ่งบางอย่างที่ดีนะในทางสร้างสรรค์ในการเข้าหาคุณเช่นการเข้าหาด้วยการทำงานการประชุมสัมมนาแม้แต่เข้าหาทางคนรู้จักเข้าหาทางผู้ใหญ่อะไรแบบนี้คนคนนี้รู้จักผิดชอบชั่วดีแยกแยะดีจะไม่มาทำอะไรรุ่มร่ามบุ่มบามให้คุณตกอกตกใจแน่นอนคนคนนี้จะเข้าหาคุณอย่างสุภาพและใช้เรียกว่าค่อนข้างจะมีขั้นตอนหลายขั้นตอนในการเข้าหาคุณจะไม่เดินดุ่มๆเข้ามาทื่อๆแน่นอนคนคนนี้เขาจะวางแผนการมาเป็นอย่างดีเพราะเขาค่อนข้างเป็นคนขี้อายค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเรื่องความรักมีโอกาสเป็นคนเก่งก็ได้นะเป็นคนเก่งเก่งแทบทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความสัมพันธ์ ให้ทำอะไรทำได้หมดแต่พอเรื่องความรักความสัมพันธ์นี่ไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวอะไรแบบนี้ <laughs> น่ารักนะครับพลังงานแบบนี้เขาขี้อายเกินกว่าจะมาจีบคุณตรงๆ เป็นไปได้ว่าเขาแอบชอบคุณมานานแล้ว ใช่เลย เขาแอบชอบคุณมานานแล้วแล้วคุณเองก็มีตัวเลือกที่หลากหลายไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ลองสังเกตดีๆย้ำเลยว่าลองสังเกตดีๆตัวเลือกบางอย่างตัวเลือกหลายๆอย่างเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัวเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวบางทีเรามีสิ่งดีๆแวดล้อมไปหมดแต่เราอาจจะมองข้ามคุณมองดีๆนะครับช่วงเวลานี้รอบๆตัวคุณเต็มไปด้วยสิ่งดีมากมายอยู่ที่คุณจะมองเห็นหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์มองดีๆมีสิ่งดีๆแวดล้อมตัวคุณอยู่เยอะแยะตอนนี้ นะใครกำลังเหงาหงอยอยู่สังเกตดีๆรอบตัวคุณแวดล้อมตัวคุณตอนนี้มีสิ่งดีๆคนดีๆอยากเข้าหาคุณ แล้วก็ โอ้โหมาแน่อัศวินถ้วย Knight of Cups ตามตำราสากลว่าไว้สอดคล้องกับหัวข้อวันนี้คนขี้อายกำลังรวบรวมความกล้ามาจีบคุณมาสารภาพรักคุณเขาถือถ้วยมาแล้วขี่ม้ามาแล้วเห็นไหมครับตามภาพนะเราอธิบายตามภาพเลยไพ่ทาโร่สื่อสารตรงๆตามภาพตำราสากลว่าไว้อัศวินถ้วยนี้มาพร้อมความสัมพันธ์ที่ดีแต่อาจจะมาช้าสักหน่อยค่อยๆเดินค่อยๆก้าวย่างเข้ามาอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นคงแบบนี้คนคนนี้จะไม่จู่โจมมีโอกาสเป็นคนขี้อายมีโอกาสเป็นคนขาดความมั่นใจดังกล่าวในเรื่องความสัมพันธ์แต่เขาจะรวบรวมความกล้ามายื่นความสัมพันธ์ให้คุณจะมายื่นถ้วยให้แล้วเนี่ยเห็นไหมนะ จะมาช้าๆแต่ว่ามั่นคง มีความมั่นคงในใจสูงมากนะครับแต่คนธาตุน้ำก็เด่น และย้ำว่าธาตุใดราศีใดก็ดูได้หมดกับการเสี่ยงทายแบบนี้นะครับดูเพลินๆเป็นแนวทางนะครับ เราไม่ได้ฟันเปรี้ยงว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้มันลุ้นกันว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่มันมีแนวโน้มที่จะเกิดกันแล้วกันแล้วก็โอ้ The Moon คนคนนี้คิดมากเรื่องคุณ ค่อนข้างคิดมากเรื่องคุณคิดถึงคุณอะไรแบบนี้ละเมอเพ้อหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนนะครับหรือจะเป็นฝั่งคุณเองก็ได้ที่อาจจะคิดมากเวลากลางคืนไม่ว่าจะเป็นการคิดมากเรื่องชีวิตส่วนตัวการทำงานแม้แต่เรื่องไม่เป็นเรื่องบางคนดูละครดูซีรีส์แล้วเก็บเอามาคิดถูกไม่ถูก บางท่านเป็นนะอินละครแล้วเก็บเอามาคิดต่อแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ขอให้รับรู้ไว้เลยว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะครับไพ่ดีเป็นส่วนใหญ่วันนี้แล้วใบแรกของวันนี้ก็เป็นราชินีเหรียญมีอัศวินถ้วยมีไพ่ดีอื่นๆประกอบมี The Lover สบายใจได้โอ้โหสบายใจได้พูดไม่ทันขาดคำเป๊ะเลยไพ่รู้ใจเรามากไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเป็นอะไรที่น่าทึ่งนะครับเขาดูกันมาเป็นหลายร้อยปีดูกันทั่วโลกไม่ธรรมดาหรอกผมว่านะ The World ตามความหมายตามตำราสากลสรุปนิยามสั้นๆคือ complete ความสำเร็จเสร็จสิ้นความอุดมสมบูรณ์จบบริบูรณ์ความชัยชนะเฉลิมฉลองความสุขใดๆทั้งปวงรวมไปถึงการมีชื่อเสียงขจรกระจายการเป็นโลกทั้งใบของใครสักคนก็ได้ไพ่หนึ่งใบมีความหมายหลากหลายและความหมายกว้างแต่ถ้าให้นิยาม The World คือสำเร็จ สำเร็จนะครับ The World สำเร็จอะไรขึ้นอยู่กับว่าช่วงนี้คุณคิดเรื่องอะไรอยู่ถ้าคุณคิดเรื่องส่วนตัวการงานการเงินไม่ได้โฟกัสความรักนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จด้านการงานการเงินนะแต่ถ้าคุณคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์อยากมีคู่อยากมีแฟนคุณจะได้ดังหวังดังประสงค์จะมีคนน่าสนใจมีคนน่ารักเข้ามาจีบคุณหรือแม้แต่ถ้าคุณจะไปจีบใครก็มีโอกาสสมหวังเช่นกันพลังงานสลับฝั่งกันได้นะครับไม่ธรรมดา The World ออกมานี่ก็สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งตามดวงชะตาที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติชีวิตคนเราขึ้นอยู่กับดวงชะตาบางส่วนเท่านั้นนะดวงชะตาเกี่ยวข้องเพียงบางส่วนเอาไว้ดูเป็นแนวทางหลักๆเลยเราต้องปฏิบัติเองทำดีได้ดีแหละทำอะไรได้อย่างนั้นนะแล้วก็ยังมีปัจจัยที่ควบคุมได้ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อีกมากมายอย่าฝากชีวิตไว้กับดวงใช้การดูดวงให้เกิดประโยชน์ไม่งมงายเอาไว้เป็นแนวทางนะครับแล้วก็ โอ้โห 9 เหรียญ Nine of Pentacles คนนี้คนขี้อายที่จะรวบรวมความกล้ามาบอกรักคุณมาจีบคุณคนนี้เป็นคนที่มีความพร้อมจริงๆ พร้อมในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องร่ำรวยมหาศาลดังกล่าวแต่หมายความว่าเขามีกินมีใช้มีงานมีการทำมีชีวิตที่ดีพื้นฐานครอบครัวดีและเป็นไปได้ว่าโสดจริงเป็นคนโสดจริงโสดมานานหรือโสดมาสักพักหนึ่งคนคนนี้ไม่มีพันธะใดๆเป็นคนที่มีความอิสระในตัวเองและคุณสามารถฝากชีวิตไว้กับเขาได้และในทางกลับกันเขาก็สามารถฝากชีวิตไว้ได้กับคุณการฝากชีวิตไม่ได้แปลว่าเราจะหวังให้ใครมาเลี้ยงดูเราไม่ใช่แต่หมายความว่าพึ่งพาได้ทั้งทางกายทางใจทางโลกและทางธรรมนี่นะครับ โอเคมาดูกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานดีๆแบบนี้เราชอบเรื่องเชียร์ให้คนรักกันนี่เราถนัดมากมันชื่นใจนะได้บุญได้กุศลด้วยแล้วก็ทำให้คนรักกันเป็นเรื่องดีราชินีดาบ Queen of Swords ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่เงียบๆเป็นไปได้ว่าคนคนนี้จะเข้าทางผู้ใหญ่ฝั่งคุณหรือเขาจะขอให้ผู้ใหญ่หรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณช่วยเหลือในความสัมพันธ์ครั้งนี้โอ้คนนี้ไม่ธรรมดาอยู่เป็น เข้าตามตรอกออกตามประตูยึดถือความถูกต้องมีโอกาสจะเข้าหาคุณทางผ่านทางผู้ใหญ่นะ จะเป็นยังไงต่อไป คนขี้อายคนนี้จะรวบรวมความกล้ามาสารภาพรักคุณเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ สำเร็จแน่นอน ราชินีไม้เท้าเมื่อกี้มีราชินีดาบมีราชินีไม้เท้าเขาจะเข้าหาผู้ใหญ่เป็นหลักและผู้ใหญ่มากกว่าหนึ่งคนด้วยนะถ้าตีความตามหน้าไพ่ตรงๆตามตำราสากลเลยมีโอกาสที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณยายหรือญาติผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเจ้านายใดๆก็แล้วแต่ มีแนวโน้มที่คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือร่วมกันด้วย ถ้าคุณอยู่ในสังคมเดียวกันมีโอกาสที่คุณจะมีบุคคลที่เคารพเป็นคนเดียวกันและเขาหรือเธอจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ท่านนั้น ลองดูนะครับลองสังเกตดูนะไปสังเกตดีๆมีคนแอบชอบคุณอยู่แอบปลื้มคุณอยู่แน่นอนเขาจะเก็บอาการไม่อยู่หรอกคนนี้ค่อนข้างขี้อายเก็บอาการไม่อยู่ลกๆประหม่าประหม่าเขินๆ บางทีอาจจะพูดน้อยหรือพูดเยอะไปเลยก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วก็โอ้ สามถ้วย Three of Cups มาแน่มาแน่ๆความเฉลิมฉลองยินดีผู้คนชูถ้วยขนาดนี้ความเฉลิมฉลองยินดีเกิดขึ้นตีความได้นะตำราสากลว่าไว้ผู้คนชูถ้วยสามถ้วยนี่คือความยินดีอะไรได้บ้างยินดีอะไรได้บ้างอย่างแรกเอาเรื่องส่วนตัวก่อนคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องส่วนตัวโปรเจกต์ส่วนตัววางแผนการงานใดไว้มีโอกาสสำเร็จนะอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองในเรื่องความสัมพันธ์ คุณไปชอบใครมีโอกาสสมหวัง หรือใครมาชอบคุณก็มีโอกาสสมหวัง มีโอกาสที่ทั้งเขาและคุณจะใจตรงกัน วันดีคืนดีพอเขามาสารภาพความในใจ คุณก็จะเอ๊ะอ้าวคิดตรงกันเหรออ้าวรักกันเฉยเลยแบบนี้เป็นไปได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะอวยกันให้ความหวังอะไรกันก็ทำนายไปตามหน้าไพ่นะสามถ้วยความยินดีเกิดขึ้นแน่นอน วันนี้เราดูกันในหัวข้อเรื่องความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสสูงมากที่เขาจะจีบคุณสำเร็จ หรือถ้าคุณไปจีบใครก็มีโอกาสจีบสำเร็จเช่นกัน เดี๋ยวขอใบสรุปส่งท้ายสักหนึ่งใบสิครับ ว่าพลังงานวันนี้จะเป็นยังไงต่อไปมีแนวโน้มเป็นยังไงต่อไป เขากับคุณจะลงเอยกันไหมจะเกิดคู่รักคู่ใหม่ขึ้นไหม คนที่มีคู่อยู่แล้วก็มีความสุขดีนะ คนโสดเตรียมเฮ สุดยอดเฮ้ย ราชาเหรียญ King of Pentacles คู่แท้เกิดขึ้นแล้วไม่ธรรมดา วันนี้ใบแรกคือราชินีเหรียญนะครับ แล้วมีราชาเหรียญปิดท้าย คู่แท้ทางจิตวิญญาณเจอกันแล้วตามความเชื่อตามตำราสากลไพ่คู่ปรากฏออกมา ราชาเหรียญราชินีเหรียญคุณกับเขามีความเป็นคู่ทางจิตวิญญาณสูงมาก ย้ำว่าตามความเชื่อนะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อมากหรือเชื่อน้อยก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีความเชื่อเรื่องคู่แท้เรื่องคู่ทางจิตวิญญาณ ลองไปสังเกตใครบางคนที่เข้ากับคุณได้เป็นอย่างดี เข้ากันได้ดีอย่างเหลือเชื่อ เจอกันปุ๊บถูกใจปั๊บไม่ใช่การมโนคิดไปเองนะ ต้องเข้ากันได้จริงๆ แล้วก็ส่งเสริมกัน คบกันแล้วชีวิตดีขึ้น พากันไปสู่ความเจริญก้าวหน้า พากันไปทำความดี ชักจูงกันไปทำความดี ไม่แตะต้องอบายมุขแบบนี้คือคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ราชาเหรียญราชินีเหรียญมาคู่กันแล้วไม่ธรรมดาสำหรับคลิปนี้ การเสี่ยงทายวันนี้เริ่มต้นและผ่านไปได้อย่างสวยงามมากรับไว้เลยนะครับ เป็นขวัญกำลังใจนะครับ เป็นอย่างน้อยนะ โอเค ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน ขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ